ก็สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกแล้วกับการรีวิวเกมของ Channel Lazefatboy ซึ่งเกมที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมที่ออกมาแล้วพักหนึ่ง นั่นก็คือเกม Quantum Break ซึ่งเกม Quantum Break นะครับจะเป็นเกมแนว Action Adventure ที่มีเสน่ห์ในการควบคุมเวลาต่างๆ ได้ โดยเกมนี้นะครับถูกพัฒนาโดยบริษัท Remedy Entertainment ก็คือผู้พัฒนาที่เคยสร้างเกมดังๆ อย่าง Max Payne หรือ Alan Wake มาก่อน ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่แรกก็เพราะว่ามันไม่ได้ลงให้กับ Steam ลงแต่ร้านค้า Windows สิบ แล้วก็เครื่อง Xbox One แต่เมื่อช่วงประมาณกันยาที่ผ่านมาเขาก็ได้ลงตัวเกมนี้ให้เป็นเวอร์ชัน Steam แล้ว แต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นสักทีนะเพราะว่าผมก็ไปเล่นเกมอื่นก่อนเนาะ แต่ถึงยังไงผมก็ซื้อเกมนี้มาแล้วก็เล่นจนจบแล้วครับ และผมก็จะมารีวิว แล้วก็บอกความรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สนุกแค่ไหนดียังไง หรือไม่ดียังไง ก็โอเคครับผม แล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ก็ต้องขอเริ่มจากเนื้อเรื่องกันก่อนเลยครับ เนื้อเรื่องเนี่ยครับตัวเกมเราจะได้รับบทเป็นแจ็คจอยชายหนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี ที่ตอนต้นเรื่องเนี่ยเขาได้ถูกเพื่อนสนิทของเขา อย่างพรเซรีนชักชวนให้มาดูงานวิจัยเกี่ยวกับ Time Machine คือเอาเลยนะว่าอยากจะให้พระเอกเนี่ยมาเป็นสักขีพยานในการทำเครื่องนี้ แต่ในระหว่างการทดลองอยู่นะครับ พี่ชายของเราวิลเลียมจอยก็ได้เข้ามาขัดขวางแล้วก็บอกให้เราหยุดเครื่องนี้ซะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันจะสิ้นสุดลง และในช่วงที่กำลังชุลมุนอยู่นะครับ แกนพลังงานของเครื่อง Time Machine เนี่ยก็ได้เกิดระเบิดแล้วก็ทำให้เวลาเนี่ยแตกหัก ซึ่งตัวแจ็คจอยแล้วก็ตัวพรเซรีเนี่ยครับเขาได้รับสสารจากแรงระเบิดเต็มๆ ซึ่งทำให้พวกเขาสองคนเนี่ยสามารถควบคุมเวลาได้ แต่ถึงกระนั้นความซวยก็ยังไม่หมดครับ เพราะว่ามีองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่า Monarch Solution ได้พยายามเข้ามาจะจับตัวพระเอกแล้วก็พี่ชายของเขา แต่ส่วนพอเซรีนเนี่ยครับตัวเขาเองก็ติดอยู่ใน Time Machine ออกมาไม่ได้ เขาก็เลยทำการใช้เครื่อง Time Machine เพื่อหลบหนี และในเรื่องมันก็แบบชุลมุนไปเรื่อยๆครับ และเราก็ได้มารู้ว่า ไอคนที่ควบคุมองค์กร Monarch Solution อยู่เนี่ยก็คือพอเซรีนเพื่อนของเราที่หนีผ่าน Time Machine ไปเนี่ย ซึ่งในเรื่องของตัวเกมนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่การที่ตัวเรานั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง แต่ตัวเกมเนี่ยครับมันจะค่อยๆ เปิดเผยในเรื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเหตุการณ์น่ะมันเป็นยังไง มีความเป็นมายังไง แต่ละตัวละครมีเหตุจูงใจเพราะอะไร และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ละ chapter เนี่ยครับเราสามารถเลือกเนื้อเรื่องทางเดินของเราได้ คือในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าพล็อตเล็กๆน้อยๆที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าหากเราเลือก choice นี้ แล้วก็ต้องขอบอกเลยครับว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยครับใช้โมเดลของดาราตัวเป็นๆในการแสดงอีกด้วย ซึ่งคุณก็จะได้เห็นดาราชั้นนำมากมายเข้ามาอยู่ในเกมเพียบเลย และแต่ละ chapter เนี่ยคุณก็จะได้เห็นคลิป cutscene แบบ live action ที่แบบว่ามันจะมาขยายเนื้อเรื่องให้เราเข้าใจมากขึ้น คืออารมณ์มันเหมือนกับว่าคุณกำลังดูหนังเรื่องหนึ่งจริง ๆ เลยอ่ะ คือดาราตัวเป็นๆ ก็แล้วครับแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง gameplay กันหน่อยครับ ตัว gameplay เนี่ยครับถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆเลยครับ มันจะอารมณ์คล้ายๆเกม Max Payne อะแต่มันเป็นเกม Max Payne ที่มีลูกเล่นมากกว่า เพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ยสามารถหยุดเวลาได้ ซึ่งการหยุดเวลาเนี่ยมันก็เจ๋งมากเลยนะ คือมันก็จะมีแบบว่าการหยุดกระสุน การวิ่งเร็ว หรือว่าการแบบทำให้ที่ที่นั้นหยุดนิ่งสักครู่หนึ่ง ซึ่งมันจะสามารถ combo กับอาวุธเราได้อย่างอิสระเลย คือแต่ละพลังที่เราใช้ไปเนี่ยมันเท่มากเลย ซึ่งตัวเกมนะครับมันจะไม่มีระบบ stealth อะไรเลย ประจันหน้าอย่างเดียวอย่างกับเกม Max Payne แหละ แต่มันก็จะมี puzzle ให้เราคิดบ้างครับ อย่างเช่นการใช้เวลาหยุดนู่นหยุดนี่เพื่อให้เราผ่านตรงนี้ไปได้ หรือว่าการใช้เวลาย้อนกลับจากสิ่งของที่มันพังแล้วให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แล้วแหละ ก็แล้วครับ แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกที่ผมได้ไปเล่นเกมนี้มาดีกว่าว่าผมรู้สึกยังไง ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ เกมนี้เนี่ยเขาจะเน้นขายเนื้อเรื่องมากกว่า gameplay ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะ คือเนื้อเรื่องมันเจ๋งมากอะผมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะคิดเนื้อเรื่องแบบนี้ออกมาได้อะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันจะมีความซับซ้อนมากๆ ขนาดว่าผมเล่นจบแล้วแล้วก็ไปดูบทสรุปมาบ้างแล้วเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจบางเรื่องแล้วก็เหตุผลหรือแรงจูงใจบางอย่างเลย หรือผมอาจจะไม่เข้าใจไปเองก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าพล็อตเนื้อเรื่องที่เขาเขียนมาเนี่ยเอาไปทำเป็นหนังดีๆเรื่องหนึ่งได้เลยอะส่วน gameplay นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับเพราะว่ามันก็ทำออกมาได้ดีนะ ไม่ใช่ว่า gameplay มันจะมีแค่นั้นแล้วมันจะไม่สนุกนะมันสนุกมากเลย คือถ้าใครที่ชอบเล่นเกม Max Payne เนี่ยผมคิดว่าเกมเนี้ยคุณน่าจะชอบได้ไม่ยากเลยครับ มันมีอะไรเล่นมากกว่า Max Payne อ่ะผมคิดว่าเกมเนี้ยนะครับเป็นเกมที่น่าจะมาแทน Max Payne ได้อย่างดีเลย แต่ข้อที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมก็ต้องขอพูดหน่อยครับโหมดเนื้อเรื่องมีความยาวเพียงแค่ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งผมคิดว่ามันน้อยไปหน่อยอ่ะคือมันยังไม่อิ่มอ่ะตัวเกมมันสนุกมากเลยนะเนื้อเรื่องก็น่าติดตามแต่ว่ามันจบไวไปและจบห้วนๆไปนิดนึง คือไม่รู้ว่ามันจะมีภาคต่อไหม แต่อยากให้มีนะ เพราะว่ามันยังค้างคาในใจอยู่แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะ คือในเรื่องเนี่ยต่อให้มันจะมีโหมดที่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องได้ แต่มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น อย่างน้อยก็แค่มีฉาก live action ใหม่ๆให้เราดู แล้วก็เปลี่ยนแปลงบทพูดหรือว่าการดำเนินเรื่องภายในเกมเล็กน้อยแค่นั้นเองอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก และส่วนกราฟิกเนี่ยครับก็ต้องขอบอกเลยว่ามันกินสเปคพอสมควรนะ คือถ้าสเปคคอมพิวเตอร์ใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับ แต่มันเหมือนได้เล่นอ่ะ มันก็ไม่ได้ smooth มากขนาดนั้น คือ มันก็เหมือนคอมผมที่แบบว่าเล่นไปบ้างก็จะมีกระตุกบางช่วงมีการแบบกึกกักกึกกักบางช่วงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ได้ smooth เท่าที่ควร คือถ้าหากใครที่มีคอมพิวเตอร์ที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย ก็ต้องชั่งใจนิดนึง แล้วก็คิดซะว่าอยากจะซื้อจริง ๆ เพื่อมาเล่นจริงๆไหมคือแบบว่าอยากจะลองเล่นขำๆอะไรเงี้ย ก็อย่าไปซื้อเลยละกันครับ และถ้าจะให้ผมให้คะแนนสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็จะให้ที่ แปด คะแนน ขอตัดเล็กน้อยครับกับเนื้อเรื่องที่น้อยเหลือเกิน แล้วก็การกินสเปคที่แบบโหดเหี้ยมมากๆ แล้วถ้าจะให้ถามว่าควรจะซื้อเกมนี้หรือไม่ ผมคิดว่าถ้าหากใครที่อยากจะเล่นเกมเนื้อเรื่องดีๆสักเกมหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่อง เจ๋งที่สุดในปี สองพันสิบหก เลยนะ ไม่รู้ว่าเกมอื่นจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าผมชอบเกมนี้มากที่สุดแล้ว ถึงเนื้อเรื่องมันจะสั้นไปหน่อยนึง แต่ราคาแค่ เจ็ดร้อย ไม่ไม่ซีเรียสหรอกมั้ง แต่ถ้าหากใครที่แบบไม่ได้แบบอยากจะอยากจะเสพเนื้อเรื่องมาก ท่านก็รอลดราคาก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เกมมันไม่ได้แบบว่า จะต้องเล่นเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ ก็โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวเกม Quantum Break ของผม ซึ่งถ้าหากผมพูดอะไรผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครนะครับ ผมก็ฝากขออภัยไว้ด้วยนะครับ คือความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยมันก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะถูกใจทุกท่านทั้งหมดหรือเปล่า และถ้าหากใครที่ชอบใจนะครับ ผมก็ฝากให้ท่านช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ หรือจะแชร์ก็ได้ครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป คือมันมีค่าและก็มีความหมายต่อผมมากๆ ก็โอเคครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ